สวัสดีครับ ผมนายณัชพล สุขสมเนตรครับ งานครั้งที่ 5 เรื่อง ปัญหาและแนวโน้มประชากรไทย ปัญหาประชากรไทยในปัจจุบัน 1. คุณภาพการศึกษา คุณภาพการศึกษา ได้แก่ปัญหา การไม่รู้หนังสือ ขาดความรู้ในการประกอบอาชีพ ปัญหาทางการศึกษา ของไทยที่ถือได้ว่าเป็น อุปสรรค ขัดขวางต่อการพัฒนาคุณภาพประชากรมากที่สุด คือปัญหาความเสมอภาคทางการศึกษา 2. การงาน การว่างงานส่ง ให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา เช่น ปัญหาอาชญากรรม แหล่งชุมชนแออัด 3. การอพยพ ย้ายถิ่นของคนในชนบทเข้าสู่เมืองทำให้เกิดปัญหาชุมชนเมือง การอพยพย้ายถิ่นของคนในชนบทเข้าสู่เมืองมีสาเหตุจากฝน แล้ง ผลผลิตราคา ตกต่ำ ส่งผลให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา เช่น ชุมชนแออัด การจราจร เป็นต้น ซึ่งยกเว้นปัญหาการขาดแคลนสาธารณูปโภค 4. ปัญหาด้านสุขภาพอนามัย ปัญหาด้านสุขภาพอนามัยมีสาเหตุจากการขาดความรู้ บริการด้านทาง ด้านอนามัยและสาธารณสุขของรัฐไม่เพียงพอพื้นฐานในปัญหาด้าน สาธารณสุขและอนามัยของประเทศไทย คือ ความยากจนและขาดการศึกษาของประชาชน แนวโน้มประชากรไทยในปัจจุบัน เรามักจะพบผู้สูงอายุตามสถานที่ต่างๆเพิ่มมากขึ้น นั้นแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีอายุยืนเพิ่มมากขึ้น กว่าในอดีต ผู้สูงอายุเหล่านี้ บางส่วนได้รับการดูแลเป็นอย่างดี สมาชิกในครอบครัวบางส่วนยังคงต้อง ออกประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตนเพื่อมีชีวิตอยู่รอดต่อไป และพบว่าบางส่วนก็มีจำนวนไม่น้อยที่ถูกสมาชิกในครอบครัวทอดทิ้งให้อยู่ลำพังหรือจน ทิ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากไม่มีเวลาในการเลี้ยงดู หรือคิดว่าภาระที่ไม่ อยากรับผิดชอบ ดังที่เราเคยได้รับทราบข่าวสาร จากสื่อต่างๆกันมาแล้ว ซึ่งจะทำได้ว่าแนวโน้มของการทอดทิ้งผู้สูงอายุนี้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชนบทที่ลูกหลานต้องอพยพหางานทำ ในเมืองหลวงหรือในเมืองใหญ่ๆเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ บ่งชี้ถึงโครงสร้างประชากรไทยที่มีแนวโน้ม ปัจจุบันประเทศไทยมีการ ประชากรปริมาณ 67.2 ล้านคน หากดูโครงสร้างอายุ ของประชากรพบว่าอายุ 0-14 ปีมีประมาณร้อยละ 20 .3 อายุ 15 ถึง 64 ปี มีประมาณร้อยละ 70.7 อายุ 60 ปีขึ้นไปมีร้อยละ 9 และเมื่อพิจารณาอายุค่าเฉลี่ยแล้วพบว่าเพศชายมีอายุค่าเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดประมาณ 71.2 ปี และเพศหญิงมีอายุเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดประมาณ 75.82 ปี ที่มาข้อมูลข่าวสารปี 2553 จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชากรเป็นอันดับที่ 19 ของโลก รองจากจีน อินเดีย สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย บราซิล รัสเซีย ปากีสถาน บังกลาเทศ ไนจีเรีย ญี่ปุ่น เม็กซิโก เยอรมนี ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อียิปต์ เอธิโอเปีย ตุรกี และอิหร่าน โดยมีประชากรคิดเป็นร้อยละ 1 ของประชากรโลก และมีการเพิ่มของประชากรประมาณ 1 ใน 140 ส่วนของการเพิ่มประชากรโลก ซึ่งการเพิ่มประชากรของไทยดังกล่าวนี้เป็นการเพิ่มในอัตราที่คงที่ และมีแนวโน้มที่จะลดลงในอนาคต โดยพบว่าปี 2549 ประเทศไทยมีอัตราการเพิ่มประชากรร้อยละ 0.6 ต่อปี และข้อมูลประมาณการในปี 2500 ก็ยังพบว่ามีอัตราเฉลี่ยการเพิ่มอยู่ที่ร้อยต่อปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของประชากรเกิดจะลดลงเรื่อยๆ และจาก